ที่บ้านของนายจรีบุตรเติบหมู่ที่ 1 ตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ได้มีเพื่อนบ้านในหมู่บ้านและละแวกใกล้เคียงที่ทราบข่าวว่านายจรีและครอบครัวเหยื่อสังหารหมู่ 8 ศพจัดงานเลี้ยงน้ำชาเพื่อหารายได้ไถ่ถอนบ้านที่ถูกธนาคารยึดและทยอยเดินทางเข้ามาร่วมงานเลี้ยงน้ำชากันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าโดยทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมอาหารคาวหวานไว้ต้อนรับบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักนายจรีบอกว่าบ้านของตนเองและบ้านของนายวรยุทธ์สังหลังถูกยึดเป็นผลพวงมาจากที่บังฟัดและพวกฆ่าหมู่ 8 ศพเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 60 ที่ผ่านมาส่งผลให้คนในครอบครัวที่ยังเหลืออยู่ประสบปัญหาบ้านของนายวรายุทธหรือผู้ใหญ่บัตรลูกเขยและบ้านของตนเองที่มีการขายฝากกับนายสุริฟัตบ้านนบวงศกุลหรือบังฟัดคนร้ายที่ก่อเหตุหลังจากนั้นบังฟัดก็นำไปจำนองไว้กับธนาคารและไม่มีการผ่อนชำระจนกระทั่งธนาคารได้มีการฟ้องร้องยึดบ้านทั้งสองหลังและเตรียมประกาศขายทอดตลาดและในวันนี้ได้มีเพื่อนบ้านในพื้นที่และใกล้เคียงทยอยเดินทางมาร่วมงานเลี้ยงน้ำชาอย่างไม่ขาดสายตนเองขอขอบคุณทุกท่านทั้งประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดกระบี่นายอำเภออ่าวลึกกำนันในพื้นที่และทุกท่านที่ร่วมบริจาคกันช่วยเหลือตนเองเพราะลำพังตนเองไม่มีปัญญาหาเงินไปไถ่ถอนคืนอย่างแน่นอนสำหรับผู้ใจบุญที่ต้องการบริจาคช่วยเหลือสามารถโอนเงินผ่านทางบัญชีธนาคารธกส.บัญชีเลขที่ 020-216-268807 ชื่อบัญชีนายจรีบุตรเติบและนางอาซาบุตรเติบสามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 085-786-3214